ต่อมาจะเป็นการวิธีการเปลี่ยนหรือว่าล้างทำความสะอาดหัวมินิสปริงเกอร์นะครับ อันดับแรกที่อยู่ตรงด้านบนนี้ก็คือเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ จากรูปนี้ก็คือจะเป็นการฉีดอยู่ที่ 180 องศานะครับ ให้เราทำการหมุนหัวมินิสปริงเกอร์โดยการใช้มือหมุนออกมาได้เลยนะครับ เพราะว่าคือมันเป็นเกลียวนะครับ หมุนออกมาได้เลยครับ พอหมุนออกมาเสร็จแล้วปุ๊บ จะเห็นว่า ถ้าหากรูตรงนี้เราสามารถส่องทะลุได้แสดงว่า ตรงหัวมินิตัวนี้นะครับ เห็นช่องว่างใช่ไหมครับ แสดงว่าไม่มีรูอุดตัน แต่ว่าถ้าหากมีรูอุดตันหรือว่ามีเศษอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราเอาขดลวดเล็กๆเอามาจิ้มฝั่งนี้นะครับ ให้มันทะลุ สมมุติว่าเรามีการจิ้มเสร็จแล้วหรือว่าเอาหัวใหม่มา ใส่ มาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็หมุนกลับคืนสู่ที่เดิมครับ ตอนหมุนคือเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือว่าคือมันสามารถที่จะล็อกแน่นหนาแล้วนะครับ โดยหัวนี้จะหมุนไปฝั่งไหนก็ได้ตามที่เราต้องการที่จะให้มันฉีดองศาไปนะครับ เพราะว่าหัวนี้มันจะกางอยู่ที่ 180 องศาหรือว่าครึ่งวงกบครับ สวัสดีครับ